ล้อมโนเอลัง ซีลังเอ็ดมัน
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูการเปลี่ยนล้อยางครับ ล้อยางรถไถ โอ้ย รถจรูดบัดนี่ มือนี่ดอกขึ้นกี่โคจหมดเลย
รื้ออย่างเดียว
รื้ออย่างเดียวครับ ยื้อเวียก
เรื่องรื้อไว้ใจผม
น่า
แต่เรื่องประกอบไม่ต้องมาถามก็ผมไม่รู้
นี่ แน่นอนนะครับ นี่ดอกจึงใจหมดให้รุดอย่างน่าเกิดมือวะนุ่งงังงังมือสนี่
การอย่าเทคคันเลืองดะเฮ้ยเดี๋ยวจอดตุ้มเนาะ
เทครถนู้น ดักเกิดพัง โอ้
ดักกัน103เลย
นี่ มือที่จริงน้องดะรุยเฮเลยละอีกลองแรงเอล ที่จริงจับดะนี่ เดี๋ยวมาติดตามตอนเสร็จแล้วจะยกล้อให้ดูอีกเมน
บาท
ลูกพี่บอยกล้อติด
หน่อย
หน่อย โอ้ถ้าแต่เจียงนะนี่เจียงนี่เองเลยนี่ เดี๋ยวจะให้กรุยกี่รอบก็จัดเลย
หน่อย
ถ้าแต่เจียงโมปินหา เอ๊รถจรดจึงเจริญดอกตูกับเมนเต็กมุ้ยเนาะ
อยาก หน่อย
โอ้มือวะงงเลย มาดูการทำงานของ รถเกี่ยวบ้างวันนี้ เคยเห็นแต่วิ่งวิ่งเนี่ยล้นโคลนอะไรนี่มาอยู่บนบกมือวะตุ่มเกิดงนงน
หน่อย
มาเบือ ตั้งล้อดงล้อดันนี่เมียนปะไหนเองก็เด้งตัวเกิด
บาท
กุลกุล
เกยากขนาด
เอ้ยยาก็อีกลงเนาะ อันนี้ก็เดะ
เล็กเนี่ยนาวเลยสิ่งเล็กเนี่ยนาวเลย
มันก็ซีนตัวเนาะติด อ่ะปะเนี่ยบัดคลิปปะเนี่ยเฮ้ย
ปัดเสตาม
หน่อย เสียตามกี่ไรตัวเลือรงกี่ไรเลือรงอะไรเต สมัยกี่โมงพัง
โม
อ๋อ บรรยากาศก็มือหนึ่งเพลงให้นู่น ก็ คันนู้นสมรุยให้บัดดะ ลูกยางทำไม ตัวกันฝุ่นกันโคลนบัด คันที่สองกำลังดอก
มันชำเละ
จำเละอยู่ก็นำเป็น
ติดตาม VIP กี้
นี่
จาก VIP
คันลูกพี่ต้องเธอไอ้เปลนใหญ่
เลย
ไปหมดติดตามตอนจรดกีดะเกลียวดันเกลียวสปริงแม่น
បាទ
เนาะ ตอนนี้ก็เจียงพุงเดินทางโม อันนี้ก็แต่เจียงเดินทางโมฮะอันนี้ดะจึง <laughs> มือดอกจึงกิเลยระบูดหมดมือวะ ดะวิ่งเตราเลยเต้ <laughs> มือนี่
แล้วจะพูดกูก็ขนม
<laughs> สมเปดาเลนหมด <laughs> เอาบัตรคลิปไปให้พลิงกันหลังได้ให้มือโมเฮ้ย อ่ะขอบคุณเจียงที่อ้อยถ่ายคลิปไงเนี่ย ขอบคุณครับผม